สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมในมุมมองดัชนีนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารแล้ววันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนั่นเองโอ้เมื่อวานนะคะ ราคานะไปตามแผนสวยๆเลยทั้งตัว ดี อี สามสิบ แล้วก็ ยู เอส หนึ่งร้อยนะคะ แต่ว่ามีสัญญาณบางอย่างนะคะ บ่งบอกว่าเอ้ยหรือราคาจะกลับตัวหรือเปล่า หรือว่าอาจจะแค่เป็นการขึ้นเพื่อลงต่อเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า วันนี้เราจะสามารถยังคงเทรดหน้า sell ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกราฟกันค่ะ อ่าเดี๋ยวแบมขอเริ่มที่ตัว ดี อี สามสิบ เหมือนเดิมนะคะ นี่อันนี้คือ ดี อี สามสิบ แผนเมื่อวานนะคะ แผนของเราเนี่ยมี สอง จุดก็คือจุดแรกให้ sell จุดนี้เนาะแต่ว่าจุดเนี้ยอย่างที่แจ้งไปนะคะ ให้ระมัดระวังเพราะว่าราคาเนี่ยเหมือนจะแอบมาใช้แล้วทุกคนเห็นไหมความความใกล้เคียงเนาะแล้วสุดท้ายก็จริงๆด้วยนะคะ เป็นช่วงตลาดเปิดพอดีแล้วก็ราคาก็พุ่งทะลุ ขึ้นไปเลยนะคะสำหรับโซนนี้นะ ถ้าเกิดใคร sell มาตรงนี้ก็จะแพ้ไปนะคะ แต่เรายังมีอีกหนึ่งโซนนะคะ โซนข้างบนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เป็นโซนที่บอกเลยว่าแข็งแรงกว่านะคะ เพราะว่าเป็นโซนของ สี่ ชั่วโมงด้วย แล้วก็ถ้าใครอยู่ในห้อง Super Hidden เนี่ยจะรู้เลยว่าตรงนี้มีเพื่อนค่อนข้างเยอะนะคะ มีเพื่อนหลายหลายคนเลยนะคะ นี่แล้วก็ราคานะคะก็ลงมาสวยๆเลยนะ ถ้าเข้าตั้งแต่เอ่อ ถ้าเข้าตั้งแต่ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็สามารถเก็บ ที พี หนึ่งหนึ่ง ได้อยู่ดีนะ เพราะว่า เอส แอล เนี่ยอ่ะประมาณ เจ็ดสิบ กว่า pip ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนาะ นี่ หนึ่งต่อหนึ่ง พอดีเลยนะคะ ได้ถึง แปดสิบ pip เลยเนี่ย พอดีเลยนะคะ นี่ก็เก็บ หนึ่งหนึ่ง ได้สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็ยินดีกับทุกคนที่ sell มาตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้นักเรียนหลายๆคนก็ sell กันมา แล้วก็ถ้าใครดูวางแผนเทรดตอนบ่ายนะคะ เมื่อวานวันจันทร์เนาะที่เป็นแวมกับโค้ชทอนนะคะ ก็ให้ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้สวยมาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ day เลย อ่าใน time frame day นะคะ time frame day เนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอเอาโซนตรงนี้ออกก่อนนะ จะเห็นว่าเมื่อวานนะคะ ราคาเนี่ยปิดเป็นสีเขียว อืม ก็คือพยายามยก low ยก high ขึ้นเอง เห็นไหมคะว่าราคาต่ำสุดเนี่ยก็ยกขึ้นนะคะ ราคาสูงสุดก็ยกขึ้น พยายามจะดันตัวขึ้นมานะคะ หลังจากที่เขามาติดอยู่ที่ demand จำได้ไหมคะ demand สี่ชั่วโมง แล้วก็มีแนวรับตรงนี้ด้วย นะคะ ก็คือพยายามจะดันตัวขึ้นไป แต่นะคะเขามีอีกหลายด่านที่จะต้องผ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น supply ตรงนี้ของ day นี่อาจจะไม่ได้ดูแข็งแรงมากนะคะ แต่ก็คือมี supply ที่สร้างไว้เนาะ แล้วก็ยังเป็น supply ตรงนี้อีกต่างหากนะคะ ตรงนี้น่าจะเห็นชัดในใน week ด้วยนะคะ นี่เป็น supply ของ week ด้วย เนาะ นะคะ ก็คือมีอีกหลายด่านเลยนะคะ มีโอกาสมากที่เขาจะขึ้นเพื่อลงต่อไปข้างล่างนะคะ นี่โซนสีเขียวที่ยังมาไม่ถึงก็คือมีทั้งโซน day แล้วก็โซน week นะคะ อืม มีโอกาสที่เขาจะลงไปเพื่อใช้ข้างล่างก่อนนะ นี่ อาจจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อแบบนี้นะคะ อ่ะ เรามองเป็นด่านๆไปแล้วกันเนาะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้หน้าเทรดนะคะสำหรับ day เนี่ย sell ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ ก็คือยังคงมองลงนะ ก็คือยังคงเป็นเทรนด์ลงนั่นเอง อืม แต่ก็ต้องดูนะคะว่าเขาจะสามารถชนะตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเขาอยากจะกลับตัวเป็นขึ้นจริงๆเนี่ย เขาจะต้องชนะกลุ่มนี้เลย เนาะ โอเค อันนี้ก็คือ day ทีนี้มาดูสี่ชั่วโมงกันค่ะ สี่ชั่วโมง เทรนด์ยังคงเป็นลงนะคะ สี่ชั่วโมงนี่โอ้โห ก็คือเป็นลงแบบแข็งแรงเลยนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์ใดๆ เห็นไหม ถึงแม้ว่าล่าสุดเขาเหมือนจะพยายามดันตัวเองขึ้นมานะคะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรบ่งบอกนะคะ ว่าเขากลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว เห็นไหม ยังไม่ได้ทำโครงสร้างอะไรเลยนะคะ แค่ดันตัวขึ้นมา แล้วก็ล่าสุดนะคะ เขาติดอยู่ที่ supply นี้นั่นเอง อ่ะ แมมขอเอา supply day ออกเนาะ อ่ะ เราติด เขาติดอยู่ที่ supply ของ สี่ชั่วโมงที่เมื่อวานเราให้ sell กันมาเนาะ อันนี้นะคะก็คือยังไม่สามารถชนะขึ้นไปได้ แต่ล่าสุดนะคะ เขาลงมาเขาก็ลงมาไม่สุดอยู่ดี มีการโดน demand นะคะ เป็น demand ใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างไว้ของ สี่ชั่วโมงเนี่ยแหละ ดันตัวขึ้นมานะคะ คือสู้กันอยู่ตรงนี้นะคะ ทำให้นะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่เขาอาจจะดันขึ้นไปข้างบน เนาะ ด่านถัดไปของ สี่ชั่วโมงก็คือจะเป็นกลุ่ม supply นี้นะคะ แล้วก็คือเป็น high ก่อนหน้าด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีความสำคัญ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าราคานะ สามารถชนะตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะ สี่ชั่วโมงจะเสียเทรนขาลงทันที มีโอกาสมากที่เขาจะย่อเพื่อขึ้นต่อ อ่า ดังนั้นตรงนี้เป็นด่านสำคัญ แต่ตรงนี้เป็น supply นะคะ แน่นอนเทคนิคมานะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่มีโอกาสที่เราจะ sell ได้นะคะ ตรงนี้ราคาเนี่ยขอบล่างๆเลยเนี่ยจะอยู่แถวๆหนึ่งห้าแปดร้อยนะคะ นี่หนึ่งห้าแปดร้อยนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจทุกคน นี่นะคะ มีหลักร้อยด้วยแล้วก็มีโซนอยู่ด้วยนะคะสำหรับโซนนี้ปัจจุบันเนี่ยราคากำลังกลับมา test รอบที่สามแล้วนะ ถ้าเอาจริงๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม การกลับมา test ครั้งนี้นะคะ ให้มี confirm ถ้าไม่มีเราจะไม่ sell ตรงนี้แล้วนะ เราจะไป sell ข้างบน เพราะว่าโซนไม่แข็งแรงแล้วนะคะ อ่ะ ไปดูหนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นได้ชัดขึ้น หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยพยายามดันตัวขึ้นมานะคะ ยก low ยก high ขึ้นมาเนาะ ติด supply นี้พยายามจะดันตัวขึ้นไปใหม่ ดังนั้นนะคะ ถ้ากลับขึ้นมาใหม่ในโซนล่างเนี้ย โซนหนึ่งห้าเจ็ดร้อยเมื่อวานเนี่ย ถ้าไม่ได้มี confirm ยกตัวอย่างนะ ถ้าไม่ได้มี confirm เช่น คิว เอ็ม sell แบบนี้นะคะ เราจะไม่ sell แต่ถ้ามี confirm ราคาเสียเทรนแบบนี้นะคะ เราก็ sell ได้ อืม แต่ถ้าไม่มีเราไปรอข้างบนสวยกว่า แล้วก็พอเรามาดูในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ข้างบนเนี่ยมีอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจ อ่า เดี๋ยวแบมเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกัน นะคะ เป็นโซนของหนึ่งชั่วโมง นี่ โซนนี้ดูสิคะ imbalance แข็งแรงนะ มีหลักร้อยด้วย เราสามารถแบ่งแผนเข้าได้นะคะ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งห้าแปดร้อยเนี่ย เริ่มอาจจะเริ่มมอง sell ได้ตั้งแต่ หนึ่งห้าแปดร้อย แต่ขอบล่างจริงๆจะอยู่ที่แถวแถวหนึ่งห้าแปดหนึ่งศูนย์เนาะ ตีเป็นกลมๆ นี่นะคะ เอส แอล เนี่ยประมาณ สี่สิบ pip เท่านั้นนะคะ เก็บหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย อันนี้ได้เลย อ่า เดี๋ยวแบมให้ไว้ นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ สวยงามนะคะ แบ่งเก็บได้ ทยอยเข้าได้ตั้งแต่ หนึ่งห้าแปดร้อย จนถึง หนึ่งห้าแปดหนึ่งศูนย์ นะคะ หรือถ้าใครมีเทคนิคในการช่วย confirm ในนี้ ตรงนี้น่าสนใจมากนะคะ <coughs> สามารถเก็บได้เลย หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ปึ๊บ เก็บย่อนะคะ แล้วเราก็ดูอีกทีนึงว่า เฮ้ย ราคาจะไปไหนต่อ ถ้าตราบใดที่เขายังไม่ชนะกลุ่มตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะ ก็ยังมีโอกาสนะ กลุ่มของสี่ชั่วโมงเนี่ย ยังมีโอกาสที่เขาจะกลับตัวลงมานะคะอ่ะ ให้ไว้ประมาณนี้สำหรับ ดี อี สำหรับแผน buy ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ รอโครงสร้างที่ชัดเจน ถ้าเขากลับลงมาแล้วมี pattern เช่น คิว เอ็ม buy เนาะ แล้วเราค่อยมาหาจังหวะ buy กัน แต่ตอนนี้หน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบถึงแม้ว่าราคาจะพยายามดันตัวขึ้นมา ดังนั้นเรายังมอง sell อยู่นะคะ โอเค อ่ะ ไปต่อกันที่ ยู เอส ร้อยค่ะ ยู เอส ร้อยนะคะ แผนเมื่อวานนี่ โอ้โห สวยมากนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโซนข้างล่างทุกคนเห็นไหมคะ โซนข้างล่างนี้คือขอบกรอบมันค่อนข้างกว้างนะ เอ่อ ประมาณ แปดสิบ pip ถ้าเกิดใครเข้าตั้งแต่ขอบล่างเลยเนี่ย อ่ะ ก็ยัง ที พี หนึ่งต่อหนึ่งนะทุกคน แปดสิบ pip แต่หลายๆคนก็อาจจะเข้าที่ขอบตรงนี้ก็คือ หนึ่งสี่เก้าร้อย อันนี้ก็ ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ขอบบนนะคะ ขอบบนที่ให้ไว้เนี่ย น้องมา action ไปนะคะ น่าจะเป็นช่วงดึกๆ เนาะ มาตีสองนะคะ ถ้าใครเข้านะ ถ้าเข้าที่ขอบเลยนะคะ เอส แอล เนี่ยประมาณ สามสิบเจ็ด pip ถึง สี่สิบ เนาะ เนี่ยน้องก็ลงมาให้นะคะ หนึ่งต่อหนึ่งพอดีเป๊ะ ก็คือ ที พี ทั้งสองแผนเลยนะ ถ้าใครตั้งไว้ก็ยินดีกับกำไรของทุกคนด้วยนะคะ อันนี้สวยมากๆเนาะ คือเป็นไปตามแผน แต่แค่เขาเนี่ยไม่ได้ลงมาทำเป็น low ใหม่นะ พยายามดันตัวขึ้นต่อนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราเก็บหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยโห ที พี ทั้งคู่เลย เออ สวยมากๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าเนาะว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงได้ต่อนะคะ อ่ะมาดูเดี๋ยวมาดูตั้งแต่ day เลยแล้วกัน นะคะโอ้โห day นี่ ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันจันทร์เนาะเมื่อวันศุกร์นะคะโอ้โหที่ดันตัวขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็ดันตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะคะจะเห็นว่าปิดเป็นแท่งสีเขียวนี่ imbalance เกือบเต็มแท่งเลยนะคะ แล้วก็โอ้โหนี่ยกทั้ง low ทั้ง high ชัดเจนนะคะมีโอกาสขึ้นต่อมากเพราะว่า supply ของ day เนี่ยถัดไปมันจะอยู่ข้างบนเลยนะคะเป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่นี้นะคะ ที่บอกว่าไม่ได้แข็งแรงมากนะคะแต่ก็คือเป็นกลุ่ม supply ตรงนี้นะคะมีโอกาสมากที่ราคาเนี่ยจะดันตัวขึ้นมาหา supply ตรงนี้ เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหน้าเทรด sell ก็ยังคงได้เปรียบใน day นะแต่ถ้าเราดู week ดีๆอ่ะจำได้ไหมคะว่าเขาเขาเข้ามาแล้วนะเขาเข้ามาในแถว demand ของ week ใกล้มากๆแล้วนะคะก็มีโอกาสมากเลยที่จะ action นะคะแต่ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่เขาเนี่ยอาจจะขึ้นเพื่อลงมาหา demand นี้อีก ดังนั้นนะคะอย่างที่บอกเราเทรดเป็นโซนๆเป็นแผนๆไปนะคะซึ่งเอาปัจจุบันนะหน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบใน day นะ แล้วก็ราคายังมาไม่ถึงนะคะยังไม่ได้แตะดีเนาะสำหรับตัว demand ของ day ดังนั้นเรายังคงถ้ามีจุดให้เรา sell นะคะเรายังสามารถ sell ได้แต่ถ้าเริ่มทำโครงสร้างของการ buy เนี่ยการ sell ก็ต้องระมัดระวังแล้วนะคะ ทีนี้มาดูสี่ชั่วโมงกัน สี่ชั่วโมงนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาเริ่มนะคะเริ่ม อ่าราคาเริ่มนะเริ่มทำโครงสร้างขาขึ้นมาเหมือนกันนะแล้วก็จุดที่เขาเนี่ยมาติดอยู่นะคะเดี๋ยวแอบดูนิดนึงว่าทะลุหรือยังนะคะน่าจะยังไม่ทะลุนะ คือตรงนี้เออ supply ตรงนี้นะคะยังไม่ทะลุนะของสี่ชั่วโมงยังอยู่นะคะแต่ก็ใกล้และใกล้และมีโอกาสมากนะที่เขาจะขึ้นต่อถ้าขึ้นขึ้นได้ถึงไหนนะคะก็จะมีอีกหนึ่งกลุ่ม supply รอเขาอยู่นะตรงนี้นะของสี่ชั่วโมง อ่าทีนี้เดี๋ยวมาต้องต้องมาดูกันนะคะว่าเขาจะสามารถที่จะชนะไปได้หรือเปล่าตรงนี้เนี่ยมีราคาหลักร้อยอยู่ด้วยอันนี้เป็นหลักพันแล้วแหละเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะเขาพยายามจะยืน หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่นะคะยังยืนไม่ได้นะ ดังนั้นนะคะถ้าตรงนี้ยืนไม่ได้ก็มีโอกาสย่อลงมาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้านะคะทุกคนแต่ถ้าเขายืนได้เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปข้างบนเลยนะ โอเคเนาะแต่ตอนนี้เทรนยังไม่ยังไม่เป็นขาขึ้นนะคะสี่ชั่วโมงเพิ่งทำโครงสร้างพยายามที่จะยกขึ้นมาเฉยๆนะคะยังไม่ชัดเจนใช้คำนี้ดีกว่าถ้าเขาจะชนะเนี่ยให้หลุด supply เนี่ยถึงจะชัดเจนเนาะ อ่ะทีนี้เรามีอะไรให้เทรดได้บ้างนะคะตอนนี้ก็คือยังยังไม่ชัดเจนนะถ้าราคาชนะ supply นี้ได้เนี่ยอ่ะตรงเนี้ยเราจะมองเป็นเป็น demand ที่มีความแข็งแรงนะคะจะมีผลงานเนาะ ก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าชนะไปได้นะคะตรงนี้อาจจะมีการได้ย่อ buy เออเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าต้องหา confirm นะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าชนะปุ๊บ ตรงนี้เราค่อยจะได้ demand แต่ถ้าไม่ชนะเนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อาจจะ อุ้ย เอาใหม่นะคะ นี่อาจจะเป็นภาพนี้ปึ้ง แล้วลงมาที่ demand day อีกหัวหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้คือภาพกว้างนะ ภาพใหญ่ เนี่ยมีโอกาสมากๆเลยที่จะลงมาใช้ หนึ่งสี่ห้าร้อย อืม อันนี้คือมโนไว้ก่อนนะ ถ้าไม่ผ่านนะ แต่ถ้าเขาผ่านนะคะ ถ้าเกิดเขาทะลุขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสที่จะย่อมาใช้ คิว เอ็ม นะคะ แล้วเพื่อที่จะขึ้นต่อแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คือเป็นสองแผนที่มโนไว้ เนาะ อืม แผนแรกนะคะ อย่างที่บอกก็คือถ้าราคาไม่ผ่านนะ กลับลงมาอาจจะมาหา buy เอาข้างล่าง แต่ถ้าชนะขึ้นไปได้เห็นไหมเราจะได้ คิว เอ็ม buy เราก็อาจจะได้ buy กันนะคะ ด้วย คิว เอ็ม สั้นๆ ขึ้นไปก่อน อ่ะ อันนี้คือแผนของ สี่ ชั่วโมงนะคะ มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้าง หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้นะคะ ยัง ยังไม่ชัดเจนนะ ถึงแม้ว่าเทรนด์เนี่ยเขาเริ่มกลับเป็นขึ้นแล้ว แต่ทุกคนก็จะเห็นว่าเขาติดอยู่ใน supply สีแดงที่เป็นของ สี่ ชั่วโมงอะดังนั้นนะคะ ถ้ายังไม่ทะลุเนี่ย ไม่แนะนำนะคะ ให้ buy เพราะว่า time frame ใหญ่ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะ ถึงแม้จะชนะขึ้นไปตรงนี้ก็จะมี supply ใหม่ของ สี่ ชั่วโมงอยู่ดี ดังนั้นนะคะ ถ้าจะ buy นี่เราจะรอภาพนี้ของ ยู เอส ร้อย เนาะ เป็นภาพ time frame ใหญ่ แล้วก็ถ้าจะ sell นะคะ ก็คือจะมีจุด sell ก็คือข้างบนนี้นะคะ ก็คือเป็นราคาตั้งแต่ขอบล่างนะคะ จะอยู่แถวแถวหนึ่งห้าหนึ่งร้อยนะ มีหลักร้อยอีกแล้วทุกคน อืม นะคะ การ sell ตรงนี้นะ ถ้าใครจะใช้ confirm ก็ได้นะคะ เพราะว่าโซนไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ นี่ แต่ถ้าใครจะหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะ ประมาณ แปดสิบ pip นะคะ ทุกคน แต่ตรงนี้เป็นจุดที่ถ้ามี confirm เนี่ย sell ได้เลยนะคะ สวย หนึ่งห้าหนึ่งร้อย ส่วนการ buy รอภาพนี้ ประมาณนี้นะคะสำหรับ ยู เอส ร้อย โอเค จบไปแล้วนะคะ สองแผนกับ สองคู่ของมุมมองดัชนีวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบยังไงไม่ชอบยังไงมีอะไรแนะนำนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาอัปเดตแผนกันเหมือนเดิม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ